สวัสดีค่ะจี๊ดปาฏิหาริย์เปลี่ยนชีวิตนะคะ วันนี้เป็นตอนที่ 17 กันแล้วนะคะ จุดประทัดในหัวใจสร้างความยิ่งใหญ่ให้กับชีวิตนะคะ วันนี้นะคะ หากคุณเป็นคนหนึ่งนะคะ ที่คุณเป็นคนที่ขี้สงสัยขี้กังวลนะคะ จงค่ะ จงทิ้งมันไปแล้วจงลุกขึ้นมาค่ะ ลุกขึ้นมาสะบัดไอ้ความขี้สงสัยของเรา เพราะว่าผลลัพธ์ใหม่ของเรานั้นกำลังรอเราอยู่นะคะ เราอย่าให้ใครมาทำลายพลังงานที่เราเป็นคนดีได้นะคะ วันนี้นะคะที่ออกมาแบ่งปันเกี่ยวกับครูสิตาล้วนๆเลยนะคะ ว่าครูสิตาคือครูที่ออกมาสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้คนเยอะแยะมากมายให้ทุกคนนั้นมีชีวิตที่ยอดเยี่ยมดีขึ้นนะคะ ตลอดระยะเวลา 5 ปีนั้นครูได้ทำคลิปไว้เยอะแยะมากมายที่ออกมาแบ่งปันที่หน้าเพจ TikTok Instagram YouTube เยอะแยะมากมาย เราสามารถไปติดตามเรียนรู้จากครูสิตาได้นะคะ ครูไม่เคยเลยนะคะ ที่ออกมาแล้วจะไม่คิดถึงผู้คนนะคะ การที่ครูออกมาสร้างความดีนั้นครูออกมาสอนให้กับทุกๆคนโปรแกรมตัวเอง เรียนรู้พัฒนาตัวเอง ครูนั้นเป็นคนที่ทำสิ่งต่างๆ ฟ้ารับรู้ดินรับทราบในการที่ครูเป็น ผู้ให้ที่ยิ่งใหญ่ให้แก่ทุกๆคนนะคะ ที่หน้าเพจของครูสิตานะคะ เพจครูสิตาพรสวรรค์ปั้นเองได้นั้นเป็นเพจที่ครูออกมาสอนการแบ่งปันนะคะ สอนให้ทุกคนนั้นลุกขึ้นออกมาเปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวเอง เพราะชีวิตครูนั้นเคยลำบากหาทางออกไม่ได้นะคะ เมื่อครูเจอความรักของจักรวาลกดแรงดึงดูดนะคะ ครูออกมาเรียนรู้พัฒนาลงมือทำกับตัวคุณเองนะคะ กับตัวคุณเองอยากกับตัวครูอย่างสุดหัวใจนะคะ เมื่อครูเจอปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับครูแล้ว ครูเรียนรู้ลงมือทำ แล้วครูก็นำผลลัพธ์นั้นเรียนรู้ได้ผลลัพธ์แล้วครูก็รีบออกมาแบ่งปัน โดยการทำอยู่ที่ คลิปมหากาพย์ 21 วันปาฏิหาริย์เปลี่ยนชีวิตนะคะ ซึ่งครูออกมาแบ่งปันเพื่อช่วยเหลือผู้คนจากการที่ครูเรียนรู้และครูได้ผลลัพธ์อะไรนะคะ การที่ออกมาสร้างสัมมาอาชีพให้กับผู้คนเป็นอาชีพที่สุจริตนะคะ ยึดมั่นในคุณงามความดีแล้วมีความซื่อสัตย์ เป็นที่หนึ่งในการที่ครูทำธุรกิจนะคะ ความซื่อสัตย์นี้ครูเน้นมากและบอกมาตลอดว่าให้เน้นความซื่อสัตย์และจริงใจต่อผู้คนนะคะ มาเป็นอันดับหนึ่งเลยนะคะ เมื่อครูเจอสิ่งที่มันจุดประทัดในหัวใจนะคะในการที่ครูเจอบททดสอบไม่ว่าจะมากหรือน้อยนะคะ มันก็คือบททดสอบในชีวิตของเรานะคะ เราจะต้อง มีสติ เราจะต้องมีสตินะคะ มีสติที่จะก้าวข้ามผ่าน บททดสอบนั้นไปให้ได้นะคะ แล้วเรานะคะ รู้จักที่จะออกมาแบ่งปันสิ่งที่เราได้เรียนรู้นะคะ เรียนรู้อะไรถนัดอะไรออกมาเรียนรู้แบ่งปัน เพราะครูสิตาจะเน้นให้ทุกคนนั้นที่จะต้องลุกขึ้นมา แบ่งปันให้แก่ผู้คนนะคะ ยิ่งทำยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งมีนะคะ และหวังว่าทุกๆคนจะลองเข้าไปเรียนรู้ค่ะใครอยากมาเปลี่ยนชีวิตนะคะ ลองเข้าไปเรียนรู้ดูนะคะ ที่หน้าเพจของครูสิตานะคะ ครูคือต้นแบบของทุกๆคนนะคะ หากใครเจอครูสิตาขอบอกว่าโคตรของโคตรโชคดีเลยนะคะ วันนี้นะคะ ใครสนใจที่จะเข้าไปเรียนรู้นะคะกับ 17 ตอนนี้นะคะ จุดประทัดในหัวใจสร้างชีวิตใหม่ให้กับผู้คนมากมาย ลองเข้าไปเรียนรู้ย้อนหลังได้นะคะ ที่หน้าเพจครูสิตาพรสวรรค์ปั้นเองได้กดแรงดึงดูดกฎจักรวาลนะคะ วันนี้จิ๊กก็ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ